สาม เกม Free to Play น่าจับตามองบน Steam ที่กำลังจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก เกมแรก Soulframe รับประกันคุณภาพ เพราะทีมสร้างคือผู้พัฒนาเดียวกับ Warframe โดยที่เกมจะเป็นแนว Action อาร์ พี จี ในโลก Open World Dark Fantasy ซึ่งตัวเกมเขาเปิดให้ทดสอบอยู่นะ เราสามารถรับ Invite Code ง่ายๆ แค่ดูสตรีมใน Twitch ครบ สามสิบ นาที หรือจ่ายเงินเพื่อซื้อแพ็ค Founder ในราคา หกร้อยแปดสิบเก้า บาท เพื่อรับสิทธิ์เข้าเล่นทันที The Cube Save Us เกมแนว Survival Extraction พี วี พี วี อี ที่กระแสช่วงนี้เริ่มมาแรง โดยเกมจะส่งเราไปยังแผนที่ที่ถูกสุ่มใหม่ทุกครั้ง ซึ่งเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากมอนสเตอร์ภายในเกม รวมถึงผู้เล่นคนอื่น แค่เจคนนี้ก็ทำให้ผมอยากเล่นเกมนี้มากแล้ว คือลือ โดยตัวเกมมีแผนที่จะเปิดให้บริการในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก Animo เกมจับโปเก <coughs> เกมจับมอนสเตอร์ที่จะเป็นแนว Open World Action อาร์ พี จี ซึ่งสิ่งที่เตะตาผมที่สุดคือ Art Style ของเกม คือเกมมันเป็นโลกแฟนตาซีที่สวยมาก และดูมีอะไรให้เราไปค้นหาเยอะแยะไปหมด โดยที่ตัวเกมยังไม่ประกาศวันเปิดตัวชัดเจน แต่มี plan ที่จะเปิดตัวภายในปี สองพันยี่สิบหก